ทำไมคนเก่งถึงรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ก็เพราะว่าคนเก่งเขามักจะตั้งมาตรฐานตัวเองไว้สูงเกินไปนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ พูดง่ายๆก็คือว่ายิ่งเก่งยิ่งรู้เยอะ ยิ่งเห็นข้อบกพร่องของตัวเองได้อย่างชัดเจน ยิ่งฉลาดก็จะยิ่งเข้าใจว่า โลกนี้ยังมีคนที่เก่งกว่าเราอีกเยอะ พอคุณรู้นะคะว่าตัวเองยังไม่สุด คุณก็เลยไม่ภูมิใจอย่างเต็มที่กับสิ่งที่ตัวเองได้ทำ สมมุติว่าทำได้ 90 คะแนน แต่ในหัวกลับคิดด่าตัวเองว่าทำไมทำไม่ถึง100 คะแนน มีคนชมก็เถียงในใจว่ามันก็เป็นแค่เรื่องเล็กๆที่ใครก็ทำได้ เพราะความคิดแบบนี้แหละค่ะที่มันสะสมสะสมเรื่อยๆ มันเหมือนกับรูรั่วเล็กๆในเรือ วันแรกน้ำอาจจะยังไม่ท่วม แต่ถ้าคุณไม่ปิดมัน สุดท้ายเรือก็จะจมเอง คนเก่งที่รู้สึกไร้ค่า มักจะเจอกับสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็คือการเปรียบเทียบตัวเองกับเวอร์ชั่นที่ดีเกินจริง เอาความสำเร็จเล็กๆ ไปเทียบกับคนที่สำเร็จมหาศาล เชื่อว่าตัวเองต้องทำได้ทุกเรื่องถึงจะมีคุณค่า จำไว้นะคะว่าสัจธรรมที่แท้จริงก็คือ คุณมีค่าได้ แม้คุณจะยังไม่สมบูรณ์แบบ และก็ไม่มีใครในโลกนี้ที่สมบูรณ์แบบจริงๆหรอกค่ะ เก่งแค่ไหนก็มีวันล้มได้ ฉลาดแค่ไหนก็มีวันที่หลงทางได้ คนที่ดูมีค่าในสายตาของคนอื่น ก็เคยร้องไห้กับความรู้สึกไร้ค่าในใจตัวเองเหมือนกัน ทำไมบางคนที่เก่งมาก แต่กลับรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งเลย คุณเคยเจอไหมคะ คนที่ทำงานแบบเก่งมาก พูดเก่ง ทำอะไรก็สำเร็จ แต่กลับบอกว่า จริงๆแล้วฉันไม่เก่งหรอกแค่ดวงดี เขาชมเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าฉันจริงๆแล้วเป็นยังไง ทั้งที่คนอื่นมองว่าเขาน่าชื่นชมมาก แต่เขากลับรู้สึกว่าฉันก็แค่หลอกทุกคนเก่งเฉยๆ นี่ไม่ใช่ความคิดที่แปลกนะคะ แต่มันมีชื่อเรียกทางจิตวิทยาเลยก็คือ imposter syndrome ก็คือกลัวว่าคนจะรู้ความจริงว่าฉันไม่ได้เก่งจริง คำนี้ถูกใช้ครั้งแรกในปี 1978 พวกเขาพบว่าผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จสูง มักจะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเป็นตัวปลอม แม้ว่าจะมีผลงานจริง มีคนยอมรับจริง แต่กลับรู้สึกว่าที่เรามาถึงตรงนี้ได้เพราะฟลุกหรือว่าโชคช่วย ไม่ใช่เพราะว่าเรามีอะไรดีจริงๆ ต่อมานะคะก็มีด็อกเตอร์ท่านหนึ่งได้ศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง และเขาก็ได้อธิบายไว้ว่า คนที่มีความสามารถสูงมักจะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พอ เพราะพวกเขามองเห็นจุดบกพร่องของตัวเองชัดกว่าคนอื่น แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นได้ ก็เพราะว่ายิ่งคุณเก่ง ยิ่งคุณรู้เยอะ คุณก็จะยิ่งมองเห็นว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรอีกเยอะเลย ซึ่งตรงกันข้ามกับคนที่รู้น้อยนะคะ เขากลับมั่นใจมากว่าฉันเก่งแล้ว แล้วทำไมคนเก่งถึงไม่มั่นใจในตัวเอง แต่คนที่รู้น้อยๆกลับมั่นใจแบบเต็มร้อยมาก คุณเคยแปลกใจไหมคะว่าคนที่พูดว่าอันนี้ง่ายมาก มักจะไม่ได้รู้ลึกอะไร แต่คนที่บอกว่าฉันยังรู้น้อยเกินไป กลับคือคนที่เก่งจริง มันไม่ใช่แค่เรื่องนิสัย แต่มันคือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่เรียกว่า Dunning-Kruger Effect ในปี 1999 นะคะ มีนักจิตวิทยา2คนที่ชื่อว่า Dunning กับ Kruger เขาได้พบว่าคนที่ไม่เก่งมักจะประเมินตัวเองสูงเกินจริง ส่วนคนเก่งกลับประเมินตัวเองต่ำกว่าความเป็นจริง เพราะอะไร เพราะคนเก่งก็รู้ว่าโลกใบนี้มันซับซ้อนแค่ไหน พอเขารู้เยอะก็ยิ่งรู้ว่ายังมีอะไรอีกมากมายที่ยังไม่รู้ เขาจึงไม่กล้าพูดว่าตัวเองเก่ง เพราะยังไม่รู้มากพอ ตรงกันข้ามค่ะกับคนที่รู้น้อย มองเห็นแค่มุมเล็กๆ ก็เลยคิดว่าตัวเองรู้ครบหมดแล้ว ทั้งที่จริงๆ ยังไม่เข้าใจอะไรเลย แล้วมันเกี่ยวกับความรู้สึกไร้ค่ายังไงบ้าง ก็คือคนเก่งเขาจะใช้มาตรฐานสูงมาวัดตัวเอง มองตัวเองผ่านมุมมองของคนที่เขาเคารพ พอเปรียบเทียบกับยอดมนุษย์ในใจเขาจึงรู้สึกว่า ฉันยังไม่เก่งพอเลยอ่ะ ฉันยังไม่เก่งพอที่จะมีคุณค่าเลย แม้ว่าในความเป็นจริง เขาจะเก่งกว่าคนส่วนใหญ่รอบตัวมากแล้วก็ตาม สรุปง่ายๆก็คือยิ่งคุณรู้เยอะ คุณก็จะยิ่งรู้ว่าคุณยังไม่รู้อะไรอีกเยอะเลย และนั่นแหละค่ะทำให้คนเก่งหลายคนกลายเป็นคนที่รู้สึกไร้ค่า ทั้งๆที่จริงๆแล้วนะคะ ความถ่อมตัวนั้นไม่ได้ผิด แต่ถ้าคุณใช้มันตีค่าตัวเองต่ำเกินไป คุณก็จะเป็นนักรบที่ไม่กล้าชักดาบทั้งๆที่มีฝีมือเฉียบที่สุดในสนามรบ แล้วทำไมคนที่เก่งแล้วแต่ยังรู้สึกไม่พอ ไม่ว่าจะทำดีแค่ไหนก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอ มีคนชมก็รับไว้แบบไม่เต็มใจ เพราะในใจคิดว่ามันยังไม่ใช่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของฉัน ฟังดูเหมือนกับถ่อมตัวใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วนี่คือกับดักของคนเก่งที่ชื่อว่า perfectionism คือภาวะสมบูรณ์แบบนิยม ก็ไม่ได้แปลว่าอยากจะทำให้ดีที่สุดอย่างเดียวนะคะ แต่มันคือการตั้งมาตรฐานให้ตัวเองสูงเกินจริง จนสุดท้ายไม่มีวันไหนที่คุณจะรู้สึกว่าตัวเองดีพอ มีงานวิจัยบอกไว้แบบนี้นะคะว่าในปี 1990 มีนักจิตวิทยาคนหนึ่งและทีมเขาก็ได้พบว่า คนที่เป็น perfectionist มีแนวโน้มที่จะเครียดง่าย รู้สึกไร้ค่า พอใจในตัวเองยาก เพราะพวกเขาจะมองความสำเร็จว่าแค่ผ่าน แต่จะขยายความผิดพลาดเล็กๆ ให้กลายเป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่ คนที่เป็น perfectionist ก็คือคนที่ไล่ล่าความสมบูรณ์แบบตลอดเวลา เขากำลังเอาชีวิตไปผูกไว้กับความรู้สึกที่ยังไม่พอ ทั้งๆที่ความจริงแล้วก็คือ คุณมีค่าตั้งแต่ยังไม่สมบูรณ์แบบด้วยซ้ำ แล้วทำไมมันถึงทำให้คนเก่งรู้สึกไร้ค่าได้ ก็เพราะว่าคุณไม่ได้มองตัวเองจากสิ่งที่คุณมี แต่คุณมัวแต่มองจากสิ่งที่ยังไม่มี คุณไม่ได้ดีใจที่ได้ 95 คะแนน แต่กลับทุกข์ใจที่ไม่ได้ 100 คะแนนเต็ม คุณไม่ได้ภูมิใจที่ทำเต็มที่ แต่กลับรู้สึกผิดที่ยังไม่ perfect สรุปง่ายๆก็คือว่า perfectionist เนี่ยคือกับดักของคนเก่ง เพราะคุณเก่งพอที่จะรู้ว่าตัวเองยังพัฒนาได้ แต่ลืมไปว่าคุณก็มีค่าในทุกเวอร์ชันของตัวเองเช่นกัน คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพื่อที่จะมีคุณค่านะคะ คุณแค่ต้องเลิกใช้ความสมบูรณ์แบบมาเป็นเงื่อนไขในการรักตัวเอง เพราะถ้าคุณไม่ยอมยิ้มให้กับตัวเองตอนที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ คุณก็จะไม่มีวันยิ้มออก แม้ในวันที่คุณเก่งที่สุดในชีวิตก็ตาม ถามว่าแล้วทำไมคนเก่ง ยิ่งทำยิ่งรู้สึกว่ายังไม่ดีพอสักที ไม่ว่าจะประสบความสำเร็จมากแค่ไหน ในใจก็ยังมีเสียงกระซิบบอกว่า ยังไม่ถึงเป้าหมายเลยนะ จะต้องดีกว่านี้อีกสิ ไม่อย่างนั้นมันไม่น่าภูมิใจ นี่ไม่ใช่ปัญหาของคนที่ไม่เอาไหน แต่มันคือบาดแผลของคนเก่ง มีนักจิตวิทยาคนหนึ่งนะคะ เขาบอกไว้ว่า ทุกคนมีตัวเราที่เป็นอยู่ และก็มีตัวเราที่อยากจะเป็น ยิ่งคุณเก่ง ยิ่งมีเป้าหมายชัด ยิ่งตั้งเป้าหมายสูงมาก พอชีวิตจริงยังไม่ถึงเป้า คุณก็จะรู้สึกว่าฉันยังไม่ดีพอสำหรับเวอร์ชั่นในหัวของฉันเลย ความเก่งไม่ได้ช่วยให้รู้สึกพอ ถ้าเกิดว่าในใจคุณยังมองว่าตัวเองขาด ไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหน มันก็ยังไม่เคยพอใจในตัวเองจริงๆ เพราะว่าคุณไม่ได้วัดคุณค่าจากสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า แต่คุณวัดจากสิ่งที่ยังไปไม่ถึงนั่นเอง นั่นแหละค่ะ คือความรู้สึกไร้ค่าของคนเก่ง ไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่มีค่า แต่เพราะว่าคุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเวอร์ชั่นในหัว ที่อาจจะไม่มีใครบนโลกนี้เป็นได้จริง แล้วทำไมคนเก่งถึงกลัวความล้มเหลวมากกว่าคนอื่น ทั้งที่เก่ง ทั้งที่มีของดี แต่พอพลาดนิดเดียวกลับรู้สึกว่า ฉันมันไม่ดีพอจริงๆ ฉันคงไม่ได้เก่งอย่างที่คิด ทั้งที่มันก็แค่ความผิดพลาดแค่ครั้งหนึ่ง แต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนกับตัวฉันมันพังไปหมดแล้ว สิ่งนี้ไม่ใช่เพราะว่าคุณแย่ แต่มันคือกับดักทางความคิดที่เชื่อว่า Fixed Mindset นั่นเอง คือความคิดแบบยึดติดนะคะ มีนักจิตวิทยาคนหนึ่งเขาบอกว่า คนที่มี growth mindset ก็จะมองความล้มเหลวว่าเป็นบทเรียน แต่คนที่มี fixed mindset ก็จะมองว่าความล้มเหลวก็คือฉันล้มเหลวไง และก็เชื่อว่าคนที่เก่งมักจะมี fixed mindset โดยไม่รู้ตัว เพราะอะไร ก็เพราะว่าคุณเคยถูกชมว่าฉลาดตั้งแต่เด็ก และพอคุณพลาด คุณก็รู้สึกว่าฉลากของคำว่าเก่ง มันหลุดหายไป คุณก็เลยกลัวการพลาด กลัวการเริ่มใหม่ กลัวทุกอย่างที่ไม่สมบูรณ์แบบ และสุดท้าย คุณก็เริ่มสงสัยในตัวเองว่าหรือว่าจริงๆแล้วฉันไม่เก่ง ความเก่งจึงกลายเป็นภาระไม่ใช่พลัง เพราะคุณไม่ได้อนุญาตให้ตัวเองผิด คุณก็เลยไม่กล้าก้าว ไม่กล้าลอง ไม่กล้าพลาด ทั้งที่ความผิดพลาดมันคือทางลัดของคนที่สำเร็จทุกคน แล้วทำไมยิ่งเก่งกลับยิ่งรู้สึกแย่กับตัวเอง คุณเคยไหมคะที่เก่งแล้วก็ยังไม่ภูมิใจ ทำได้เยอะแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่พอ ทั้งที่คุณทำได้มากกว่าคนทั่วไป แต่ในใจกลับรู้สึกว่าฉันมันก็ยังธรรมดา ความรู้สึกนี้ไม่ได้มาจากความล้มเหลวนะคะ แต่มาจากใครบางคนที่คุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบด้วย มีนักจิตวิทยาคนหนึ่งเขาบอกไว้ตั้งแต่ในปี 1954 ว่า มนุษย์ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพื่อวัดคุณค่าของตัวเอง แต่กับคนเก่ง เขามักจะไม่เปรียบเทียบกับคนที่ด้อยกว่า เขามักจะมองขึ้นไปเปรียบเทียบกับคนที่สำเร็จกว่าเป็น10เท่า แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ ยิ่งเปรียบเทียบกับคนที่เก่งกว่า ก็จะยิ่งรู้สึกว่าตัวเองยังด้อย ยังไกล ยังไม่พอ คุณไม่เคยมองย้อนดูเลยว่า คุณเดินมาไกลแค่ไหนแล้ว แต่คุณเอาเวลาทั้งหมดไปจ้องว่าคนอื่นวิ่งเร็วกว่าเราเท่าไหร่ นี่แหละค่ะ คือสาเหตุที่คนเก่งรู้สึกไร้ค่า ไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่มีอะไรเลย แต่เป็นเพราะว่าคุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเวอร์ชั่นที่ไกลเกินไป จนลืมเห็นว่าตัวเองในวันนี้ คือความฝันของคุณในวันก่อน สรุปง่ายๆนะคะก็คือ คนเก่งไม่ได้แพ้ใคร แต่แพ้ภาพในหัวที่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น จำไว้นะคะว่าถ้าคุณอยากจะรู้ว่าตัวเองมีค่าหรือยัง อย่าเทียบกับคนอื่น ให้เทียบกับคุณที่คุณเคยเป็น เพราะวันหนึ่งนะคะ คุณจะรู้ว่า คนที่เคยไม่กล้าเริ่ม ก็กลายมาเป็นคุณที่เก่งกว่าที่เคยคิดแล้วค่ะ แล้วทำไมคนชมตั้งเยอะ แต่กลับจำแค่คำด่า 10 คนชมว่าเก่ง 1 คนวิจารณ์ว่าไม่ดีเท่าไหร่ แล้วอะไรคือสิ่งที่คุณจำฝังใจคะ ใช่ค่ะ คำวิจารณ์เดียวที่แทงเข้ากลางอก ทั้งที่คุณควรภูมิใจ แต่กลับรู้สึกเจ็บเหมือนกับทุกอย่างมันพังไปหมด นี่ไม่ใช่ความคิดลบของคุณหรอกนะคะ แต่มันคือกลไกของสมองที่มนุษย์ทุกคนมี และยิ่งคุณเก่ง ยิ่งคุณคิดมาก ยิ่งโดนหนักเลยค่ะ เพราะว่าสมองมันจะจำเรื่องแย่ได้กว่าเรื่องดีๆ มีนักวิจัยคนหนึ่งได้พบว่า สมองของมนุษย์ให้น้ำหนักกับสิ่งลบมากกว่าสิ่งบวกโดยธรรมชาติ เพราะในอดีตนะคะ สิ่งลบคือภัยคุกคามที่ต้องระวังไว้ก่อน แต่พอมาถึงยุคนี้นะคะ ภัยไม่ใช่เสือสิงห์กระทิงแรดหรือว่าไฟป่าอีกต่อไป ภัยในยุคนี้ก็คือคำพูดของคนแปลกหน้าในคอมเมนต์ และทำไมคนเก่งถึงโดนผลกระทบอย่างหนัก เพราะคนเก่งคิดวิเคราะห์เก่ง เขาก็เลยไม่ปล่อยผ่านไปง่ายๆ เขาจะย้อนคำพูดของคนอื่น ซ้ำไปซ้ำมาในหัว แล้วก็ตีความเองว่า เขาพูดแบบนี้เพราะว่าฉันมันไม่ดีพอ ความฉลาดก็เลยกลายเป็นดาบสองคม เพราะว่ายิ่งคิดเยอะ ยิ่งเจ็บลึก ยิ่งมีสติ ยิ่งหาทางโทษตัวเองได้เก่งขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่เรื่องเล็กนิดเดียว แต่ในใจมันขยายใหญ่จนรู้สึกไร้ค่า สรุปง่ายๆนะคะ ก็คือคนเก่งไม่ได้ไร้ค่า แต่สมองของเขาขยายคำวิจารณ์มากกว่าความจริง จำไว้เลยนะคะว่าอย่าปล่อยให้เสียงเดียวมาทำให้คุณลืมว่า คุณเคยทำให้กี่คนยิ้มได้ คุณไม่ได้มีค่าจากคำชม และคุณก็ไม่ได้ไร้ค่าจากคำด่า คุณมีค่าเพราะว่าคุณกล้าทำในขณะที่อีกหลายคนยังไม่กล้าเริ่มด้วยซ้ำ และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงในทุกวันด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะนะ